นี่ครับ นี่ครับพัด ยังไงครับขาหมูของเรา นี่ครับผม
โอ้โหไก่ไหม้เลยอ่ะ
ไก่ไหมเลย
ไก่ไหมอะไรหมูขาหมู
หมูเลยลูก
นี่ครับ
มาหมูไหม้เลยอ่ะ
ขาหมูเยอรมันนะครับ
มาขาหมูไหม้เลย
สูตรหมูตุ๋นแฟมิลี่ครับผม ยิ้มก่อน นี่ครับก็เมนูวันนี้นะครับ
จะทำขาหมูไม่ละมัน
นี่เชฟพัดนะครับพัดจะไม้ใกล้ลูก ไม่ได้ทำเมนูอะไรลูก
ขาหมูเยอรมัน
ขาหมูทอดเยอรมัน
เอ๊
นี่ครับก็วันนี้ครับนี่ครับเครื่องพะโล้ของเรานะครับแล้วก็ขาหมูนะครับ ก็ขาหมูเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไป
มีหม้อด้วย
ต้มเครื่องพะโล้ก่อนนะครับแล้วเราจะเอาไป
มีหม้อแหละ
ทอดนะครับ เป็นต้มสัก2 ชั่วโมงก่อนนะครับแล้วก็ไปทอดเป็นขาหมูเยอรมันนะผม ก็ยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ครับผู้ช่วยเชฟของเรานะครับนี่ครับ ผู้ช่วยเชฟพัดนะครับ นี่ทำเมนูอยู่บ้านเหมือนเดิมครับผมก็ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ
อันนี้ขาหมู
ก็ไปไหนไม่ได้นะครับผมไปไหน ออกบ่อยไม่ได้นะครับนี่ครับเรามาทำเมนูอยู่ที่บ้านครับทั้งขาแล้วเนี่ยครับ นี่ครับ
อันนี้ก็มีเนื้อด้วย
นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งแล้วก็จะเอาไปต้มใส่หม้อก่อนนะครับแล้วก็เอามา ทอดนะครับก็เดี๋ยวติดตามรับชมนะผมเดี๋ยวก็ต้มก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวชำแหละแล้วต้มก่อนนะครับ ก็ ติดตามรับชมนะครับทีมงานหมูตุ๋นนะครับผมนี่ เมนูอะไรลูก
ขาหมูทอดเยอรมัน
นี่ครับก็เดี๋ยวขออนุญาต
ขาหมูต้มหรือเปล่า
หั่นหมูก่อนนะครับหั่นครึ่งขาหมูก่อนแล้วกันนะครับผม หั่นครึ่งเสร็จแล้วครับผมก็เดี๋ยวเราจะ ทำการต้มครับผม ก็เดี๋ยว ติดตามรับชมนะผม ก็จะต้มสัก2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ จะมาตากแดดนะครับ ตากแดดแล้วก็ใช้ส้อมเนี่ย แทงที่ตัวหนังนะครับ ให้เป็นรูนพุนนะครับแล้วก็เราจะเอาไปทอดนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามรับชมครับผม นี่ครับ ก็เอาหมูลงในหม้อผีบอกกันนะครับ ตอนนี้ก็ จับเวลานะครับใส่เครื่องพะโล้ใส่ซีอิ๊วดำเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้มให้มันเนื้อเปื่อยนะครับ ก็ใช้เวลา3 ชั่วโมงครับผม ก็เดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับว่า เป็นไงนะครับผมก็ตอนนี้ลงหม้อผีบอกไปแล้วนะครับนี่ครับดูสภาพหม้อครับ ก็ติดตามรับชมครับผมว่า3 ชั่วโมงแล้วเนื้อมันจะอยู่ประมาณไหนนะครับแล้วเราก็จะทำยังไงต่อนะครับรอติดตามรับชมครับผม ตอนนี้เดี๋ยวปิดฝาก่อนครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับพัด ไงครับขาหมูของเรา นี่ครับผม
ทำร้อน
กำลัง ต้มนะครับนี่ครับผ่านไป20 นาทีแล้วครับ
จิ้งโป่ง
น้ำยังไม่เดือนเลยนะครับ
เดี๋ยวพี่พาไปดู
ก็เดี๋ยวคอยดูนะครับติดตามรับชมครับผม
หลัง
เดี๋ยวพาพัดไปชมไปดูจิ้งโป่งกัน
โป่ง
ไปดูจิ้งโป่งกันเหรอ
เหนื่อย
ห้องนานปะ ก็หลังจากเราตุนไป3 ชั่วโมงครับนี่ครับมันจะได้น่องมาเลยครับ
ไม่ได้หรอกเรื่องจริง
เดี๋ยวเราก็จะทำการทอดนะครับ เป็นขาหมูทอดเยอรมันครับผม ก็อีกน่องนึงเดี๋ยวจะทำเป็นหมูพะโล้นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวคือเราจะ
น่ากินอ่ะ
ผึ่งนะผึ่งให้มันแห้งหรือว่าอบให้มันแห้งนะครับ นี่ครับ
อยากกินอ่ะ
เดี๋ยวทอดก่อนลูก <laughs> นี่ครับ ตอนกับน้องพัดน้องพัดอยากกินนะเหรอ
มันเหมือนหมูเน่าเลยอ่ะ
ป่าในนี้ยังมีหมูอยู่ไหมอ่ะ
มีดีขาแล้วไงเดี๋ยวขาแล้วเราจะทอดเยอรมัน เดี๋ยวป๋าจะเอาไปผึ่งให้มันแห้งก่อน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทอดเยอรมันยังไง
พี่เห็นไง
<laughs>
พี่นั่งดูรายการเลย
นี่ครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกระทะก่อนนะผม
มันจะกัดหมูให้หมูหายไปหมดเลย
นี่ครับ อันนึงก็คือนี่หมูพะโล้ก็เปิดฝาดิ เปิดฝาดิ
มันร้อนไหม
นี่หรอนี่ครับ
ร้อนร้อนร้อน
นกขึ้นเลยไม่ร้อนหรอก นี่ครับนี่ครับ อีกขานึงครับนี่ครับ
หมูพะโล้เดือดหมูพะโล้ใกล้เป็นน้ำพุแล้ว
นี่ครับ ผมเดี๋ยว
ป่าแล้วมันจะทอดได้อ่ะ
คอยติดตามรับชมครับผม
กลัวทอดแล้วมันก็กระเด็นใส่หน้าปก
มันจะใส่หน้ายังไง
ก็อย่าบอกว่าเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ เวลาทอดหมู
นี่ครับ เดี๋ยวรอให้อันนี้แห้งก่อนนะครับ ปรุงขาหมูพะโล้นะครับ นี่ครับในขางนะครับเป็นขาหมูพะโล้นะครับผมเดี๋ยวชิมก่อน
ใส่น้ำตาลไปแล้วปลาดูดิน้ำตาลลอยขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ครับ
ป่าชิมให้ท่านผู้ชมดูดิ
น้ำตาล น้ำตาลแป๊บเดียวมันก็อันนี้ละเอาอีกไหมหวาน
ทำแม่ลองชิมดิ
เราค้อนเล็กมาวะ
แม่เป่าแรงๆเลยนะ
เจ็บ ผู้หน่วยกล้าตายนะครับ หวานยังใส่ไปอีกมานี่ใส่เอง
รีบๆ
เอาช้อนมาลอง ได้เลยเนี่ย เอา นี่ครับตามปี๊บอย่างเดียวนะครับ
เฮ้ยน้ำตาลมาเล็กลงด้วยอ่ะ
มันก็ละลายไงลูก นี่ครับขาหมูพะโล้นะครับอันนี้ แล้วก็ ขาหมูเยอรมันเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งกระทะนะครับ
ป๋าขาหมูเยอรมันทำยังไง
เดี๋ยวจะทอดนี่ไง
ทอดยังไง
ทอดแล้วก็กินได้เลยเนี่ยแหละ
ทอดเป็นธรรมดา
ชิมก่อน
พอแล้วนะ
พอแล้ว นี่ครับพะโล้เสร็จแล้วครับก่อนชิมนี่
ร้อน
เป่าดีเอาจับแล้วเป่า
หนูไม่กล้าชิมมันแน่หนูอยากใช้ช้อนอ่ะ
ชิมเลยเนี่ยยกเทเลย
อ้าวก็คนโบราณเขาว่าไว้ว่าชิมช้อนด้วยน่าจะลูกเกิดมาจากตัวงอ
Okay.
อ้วน เอาเย็นแล้วล่ะ เป็นไง หวานยัง
หวานละ
อร่อยไหม
อร่อย
งั้นฝาลงแล้วนะ ไปก็ถึงวิธีการ ทอดขาหมูเยอรมันแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยขาหมูเราผึ่งมาชั่วโมงกว่าแล้ว
หนูคิดว่ามันเป็นขาหมูจากเยอรมัน
ค่อนข้างแห้งแล้ว
โอ
แต่มันไปขวดนึงเลยครับ
้ ป๋ากลัวน้ำมันหมดอ่ะ
อุ้ย กระเด็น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 
เฮ้ยแม่ตาขวาหนูกระตุก
นี่
อย่ามาใกล้เตานะดู
เอาไป
ขวา
เอาอันนี้ไปเก็บนู่น
ตาซ้ายหนูกระตุก
ขวดเลย
เย้หนูจะได้ตังค์
Okay.
ตากระตุกครับ พี่กรตากระตุกเขาจะได้ตังค์นะครับ เนี่ยคอยชมหน้าตาแล้วว่ามัน จะเป็นยังไงครับผม ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ อันนี้ขาหมูเยอรมันสไตล์หมูตุ๋นแฟมิลี่ครับผม กอซ่อมมาด้วยก่อน พี่กอซ่อมมาด้วยซ่อม ครับเดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนเดือดๆก่อนนะครับ เดี๋ยวได้เห็นแบบซุดซิซาซิซาแน่นอนนะครับผม
ฝีมือค่ะ
นี่โอ้ยลงมาแล้วครับ
ฝีมือแม่เก่งที่สุดในโลก
นี่ครับ
โอ้โห
ลงไปนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวค่อยดูหน้าตานะผมว่าเป็นไงครับผม
ตอนต้ม
ทอดประมาณกี่นาที
ฮะ
ทอดประมาณกี่นาที
ทอดประมาณ ถึงเที่ยงคืนเลย
เฮ้ย
Okay.
เที่ยงคืนเลยนะ
ไม่ใช่ทอดประมาณ1 นาที ทอด 20
เอามาถ่ายไว้เดี๋ยวไปอาบน้ำ นี่ครับโอ้โหขาหมูทอดเยอรมันของเรานะครับ นี่ครับทอดออกมาสุกแล้วนะผม นี่ครับดูครับโอ้โห เนื้อนะครับ นี่ครับเสียงหนังนะครับ นี่ครับผมกำลังตำน้ำจิ้มอยู่นะครับโอ้โหเดี๋ยวเรามานะครับมาตอน ที่เราหั่นแล้ว จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแซ่บๆนะครับจะเป็นยังไงครับผมก็เดี๋ยวลองรอรับชมครับผม ตอนนี้กำลังไปทำน้ำจิ้มอยู่นะครับแม่บุตรกำลังทำน้ำจิ้มอยู่นะครับ ขอติดตามรับชมครับผม นี่ครับพะโล้ขาหมูนะครับ น้ำจิ้มนะครับรสเด็ดนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวให้แม่บุตรหั่น เอาให้หมดจัดการ
อะไรวะ
โอ้นี่ไงเนื้อ
นี่ครับ เราจะซ่อมให้แม่โอ้ยพาร์ทหกแล้ว นี่ครับ
โอ้โหไก่ไหม้เลยอ่ะ
ไก่ไหมอะ
ไก่ไหมอะไรหมูขาหมู
หมูเลยลูก
นี่ครับ
มาหมูไหม้เลยอ่ะ
ขาหมูเยอรมันนะครับ
เออ
มาขาหมูไหม้เลย
สูตรหมูตุ๋นแฟมิลี่ครับผม
ขาหมูไหม้
ขาหมูเห็นไหมไม่ต้องหั่นเลยอะ
ดูครับ
ขาหมูไหม้
เออ
เอาพี่กรณ์ลองชิมดู
อุ้ยร้อน
แม่หนูกินอันนี้ก่อนนะ
ครับ
เฮ้ยพาร์ทร้อนนะลูก
มันจะ
ร้อนนะ
เป่า
เป้า
คะ
กันนะ นี่ครับโหเดี๋ยวชิมเฮ้ยพาร์ทเป่าเลยนะ
ร้อนลูกร้อน
นี่ครับผม
กินเปรี้ยว
ไม่ร้อนหรอ
ๆอืม บ่อยากค่ะ กรอบไหม
เฮ้ย ผมอร่อยว่ะ
แม่หนูขอชิมนิดนึง
พัดเป่าก่อนนะลูก
ได้เด็ก
เอา
เอาไว้ให้
พี่กรณ์
ปลาให้เงาะ
แล้วเดี๋ยวมาโดนมือขึ้น โอ้ร้อน
ร้อนไงนี่ลูกแม่เอาส้อมจิ้มเอาส้อมไปไหน
เอาจิ้มจิ้มด้วยลูก พัดเป็นไงลูก
เอาส้อมอยู่แล้วหนู
พัดร้อนเปล่า
อุ้ย
พัด ไงลูก
ร้อนไหมลูก
ร้อนไหมนะลูกร้อนคายออกมา ร้อนคายออกมา
ไม่ใครไม่ใคร
ก่อนเรากินโชว์กล้องหน่อยแล้วพัดเป็นไงลูก อร่อยไหม
กินน้ำจิ้ม
ลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อน เป็นไง
อ้าว
นี่ครับ นี่ครับหั่นโอ้โห
มันแบบมันกรอบจัดอะ
เอาน้องพาชิมแล้ว
ชิมไม่เข้า
นี่ครับ
กินไม่เข้า
เอามือจับเลย มือจับไหมลูก
เราไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้มั้งลูก
แล้ว
ไม่ร้อนหรอก เนี่ยดูดิ
ป้าอยากกินของหนูสิ
ไป
อร่อยป่ะ
เอาชิ้นใหญ่
ใหญ่
เนี่ยปูมาไม่ได้ปูมา
มันจะมีมัน
เดี๋ยวยิ้มขาหมูเยอรมันเร็ว แม่ลองมาชิมดิโห แม่ลองมาชิมดิ
อืม
เอาพาเราจิ้มจิ้ม วับ โอ้ยดีนะเอาชามรองเอาชามรอง
เยอะอ่ะ
เยอะ
เอาชามรองแล้ว ใส่ชามไหม นี่เอาชามของหนูใส่ไว้ อ่ะ กินดูดิ ไงลูก
ไปเลย
เนี่ยเอาชิ้นนี้
อร่อยแล้วลูก
เป็นไงวัด กรอบไหม
ร้อนเลยลูกเคี้ยวละเอียดนะน้องอ่ะ
มันร้อนไหมอ่ะ เป็นไง
อืม
ยอดไหม
อร่อย
นี่ครับโอ้โหเนี่ยกินหมดไปครับเนี่ยสองน่องนี่ครับ นี่ครับ เด็ดเลยครับ สุดนี้ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม เป็นไงครับเมนูนี้ผ่านไหมลูกขาหมูทอดเยอรมัน
ผ่าน
ยังไงก่อน
หนูให้10 คะแนน
10 คะแนนโอ้เอามาให้กี่คะแนน
1 คะแนน
เอา
โหทำไม่อร่อยเหรอ
พัดไม่อร่อยเหรอ
100 คะแนน
100 คะแนนโอ้โหนี่ครับ ขออนุญาตกินขาหมูเยอรมันก่อนครับผมโอ้โหไม่ไหวแล้วครับ
หนูลองพะโล้ดูสิ
ตักข้าวมาแล้วครับผม อยู่ในหม้อยังมีอยู่นะครับเนี่ย โอ้ย ครับเอาฝากกดไลค์แชร์เลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับบ๊ายบาย
ผ่านแล้ว โอ้โห
กินอยู่
มันไม่ไหวแล้วครับเอาผมขออนุญาตกินก่อนนะผมนี่ครับ
เดี๋ยวละเอียดนะน้อง
ป๋า ฮัลโหลหนูให้300 คะแนนไปเลยอร่อยมากๆ
โอ้โหนี่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเลยครับ บ๊ายบาย
ดูครับ
ปัง
ครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวนะผม
ฝากกดไล
กดไล ค์กดแชร์กด subscribe กดให้ผมด้วยนะครับกดแล้วก็ไปดูกันเลย
ค์กดแชร์กด subscribe
เย้
เย้